สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าพลเมืองผู้มั่งคั่งหลายรายในฝรั่งเศสนั้นกำลังพิจารณาย้ายออกนอกประเทศสืบเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะไร้เสถียรภาพทางการเมืองและมีแนวโน้มว่าอัตราภาษีที่เพิ่มสูงขึ้นหลังการเลือกตั้งรัฐสภายังไม่มีพรรคการเมืองใดนั้นสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ซึ่งเวลานี้สภาของฝรั่งเศสนั้นเจอกับรัฐสภาแขวนนะครับแม้พันธมิตรฝ่ายซ้ายได้ชัยชนะมากที่สุดแต่ก็ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าบรรดาที่ปรึกษาด้านการบริหารงานความมั่งคั่งเปิดเผยว่ามีบรรดาลูกค้าผู้ตื่นตระหนกของพวกเขาหลายรายได้เริ่มโอนย้ายเงินทุนไปยังต่างแดนและเริ่มมองหาความเป็นไปได้ในการโยกย้ายถิ่นฐานเกือบทั้งหมดกังวลว่าแม้พรรคขวาจัดหรือว่าพรรคซ้ายจัดต่างไม่มีใครได้ชัยชนะในการเลือกตั้งอย่างเด็ดขาดแต่หลายพรรคมีนโยบายหาเสียงอันน่ากังวลอย่างเช่นการขึ้นภาษีซึ่งมีแนวโน้มอาจได้รับความเห็นชอบกลายเป็นกฎหมายในไม่ช้านี้อย่างเช่นแนวร่วม New Popular Front พรรคฝ่ายซ้ายที่ได้เก้าอี้มากที่สุดในการเลือกตั้งประกาศจะรีดภาษีกำไรพิเศษของบริษัททั้งหลายและคืนสถานะภาษีมั่งคั่งที่เรียกเก็บจากคนรวยซึ่งข้อเสนอกฎหมายเหล่านี้สวนทางกับนโยบายต่างๆที่บังคับใช้โดยประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงซึ่งถูกมองว่าเป็นพันธมิตรกับคนรวยมากกว่าและแม้กระทั่งได้รับฉายาว่าประธานาธิบดีของคนรวย เอ็มมานูเอล อังเจเลียประธานบริษัทบริหารจัดการทรัพย์สินทำนายว่าผู้คนที่สามารถย้ายประเทศได้จะย้ายประเทศถ้าหากว่านโยบายสุดขั้วต่างๆถูกบังคับใช้ฝรั่งเศสจะไม่ใช่ตัวเลือกที่น่าดึงดูดใจสำหรับต่างชาติอีกต่อไปและคนรวยจะย้ายหนีไปด้วยจูเลียน มากิตรีที่ปรึกษาด้านทรัพย์สินส่วนบุคคลอีกบริษัทหนึ่งนั้นกล่าวนะครับบอกว่าบางคนเริ่มเคลื่อนย้ายเงินทุนออกจากฝรั่งเศสแล้วตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งรอบสองส่วนใหญ่ย้ายเงินทุนไปที่ประเทศต่างๆอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์รวมถึงลักเซมเบิร์กและบรรดาผู้จัดการด้านทรัพย์สินส่วนใหญ่บอกว่ามีหลายประเทศอย่างเช่นอิตาลีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สิงคโปร์และสหรัฐเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่อยู่ภายใต้การพิจารณาของบรรดาผู้มั่งคั่งชาวฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเป็นถิ่นพำนักของบรรดาบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกบางส่วนรวมถึงเบอร์นาร์ด อาร์โนลชายที่รวยที่สุดในยุโรปและเป็นเจ้าของบริษัทแบรนด์เนมหรูฟรองซัวเบตตองกูเมเยอร์และยังมีเศรษฐีชาวฝรั่งเศสเจ้าของบริษัทเครื่องสำอางสตรีผู้ร่ำรวยที่สุดในโลกและพี่น้องตระกูลเวอร์ไทเมอร์เจ้าของแบรนด์ชาแนลด้วยซึ่งล่าสุดนั้นพบว่าชาวฝรั่งเศสเจ็ดในสิบคนไม่พอใจกับผลการเลือกตั้งและองค์ประกอบของสมัชชาแห่งชาติชุดใหม่โดยบอกว่าเวลานี้ประเทศอยู่ในสถานการณ์ที่ปกครองไม่ได้นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสสำหรับผู้คนที่ต้องการย้ายตัวเองออกไปเนื่องจากสถานการณ์การเมืองที่อาจจะเกิดความวุ่นวายหลังจากนี้เนื่องจากเจอเรื่องของสภาแขวนนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่ช่องถา Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่องถา Internews ด้วยครับ